ใส่ชุดกันมาเต็มขนาดนี้แน่นอนวันนี้เราเป็นหัวข้อฟุตบอ
อ่า โอเค
ล
ถ้าตลกเขียนพาดหัวข่าว
โอเค
โอเค
นายกสมาคมฟุตบอลไทยเผยความในใจที่มีต่อสามีตอนนี้ยังรักกันดีอยู่
เผยสุพนัทเหมือนตาเมสซี่เจเหมือนยาย
นักบอลไทยมีหนาวพบถอดเสื้อเล่น
ท่าเรือคึกสุดขีดนักท่องเที่ยวชาวจีนนับร้อยเต้นกันที่โป๊ะเรือ
คนละท่าเรือเว้ย พี่น้องป .สี่ สวัสดีค่ะ
เย้
และนี่คือรายการไมค์ทองคำ
ไมค์ทองขำ
เย้
ทำอะไรคุณทำท่าอะไร
เต้นเต้น
ใส่ชุดกันมาเต็มขนาดนี้ทำท่าเต็มขนาดนี้แน่นอนวันนี้เราเป็นหัวข้อฟุตบอ
อ่า อ่า
เย้
ล คุณกับฟุตบอลมั่นใจไหมหัวข้อ
มั่นใจเพราะว่าในพวกคุณเนี่ยก็มีผมคนเดียวที่เป็นคนชวนตลอดว่าให้ดูฟุตบอลอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมนี่ก็รู้เยอะที่สุด
คุณ อืม
อืม
อืม มี
ปกติก็ไม่เห็นจะดูเลยนะฟุตบอลน่ะมึงอะ
เจ๊ปาล์มล่ะกับฟุตบอลห่างไกลไหม
ไม่ห่างเออ
บอลไทยนี่เจ๊ปามรู้จักเยอะ
ใช่รู้จักเยอะเพราะว่า
อ่า
อ่า
หล่อ
ใครบ้างใครบ้าง
ชับปุย
อ่า
พี่เชือกวิเศษพี่เชือกวิเศษ
เอ อสารัตสารัต
สาระสาระ
เออ
คุณล่ะคุณชอบไหม
ผมดูก็ต่อเมื่อพี่ผมเปิดผมก็ดูแค่นั้นแหละ
อ่ะ
อ่ะคุณล่ะคุณกับฟุตบอล
อืมเมืองไทยกับอเมริกา
อืม
อ่ะและที่เราต้องตื่นเต้นกับหัวข้อฟุตบอลขนาดนี้ก็เพราะว่าในอีกไม่กี่วันนี้จะมีการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียทีมไทยกับเกาหลีใต้
เอ้พอนะ ไอคนอื่นมันรับไม่ถูก
เอา เอางี้เอางี้หนึ่งคนทีมเกาหลีใต้หนึ่งคนมึงบอกสิ
ฮะ
ปากีซุง
โอ้ยเลิกเล่นไปเป็นสิบปีแล้ว
มีลูกมีเมียไปแล้วตอนนี้
คือเปิดร้านนวดขายโสมไก่อยู่ที่เกาหลี
ก็ลองเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมว่าการแข่งไทยเกาหลีรอบนี้มันเกิดจากอะไรหรือมันคือการแข่งอะไร
นี่คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเราเนี่ยอยู่ในกลุ่ม C และนี่คือรอบสองแล้วโดยที่เราต้องแข่งกับเกาหลีใต้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราจะไปแข่งที่บ้านเขาก่อนเลยที่สนามโซสเตเดียม
อืม
โอ้ที่ปูซานที่
ที่โซสเตเดียมโซสเตเดียม
อ๋อ
แล้วสนามไหนอยู่ปูซาน
สนามบิน
ไปแข่งที่นู่นก่อนแล้วกลับมาอีกห้าวันกลับมาแข่งที่ราชมังที่นี่อีก
อ๋อทีมเหย้าทีมเยือน
เออทีมเหย้าทีมเยือน
อ่าทีมเหย้าทีมเยือน
ทีมเขาทีมเรา
เออแล้วความสำคัญมันคือไทย ต้องคือมันต้องได้แต้มจากเกาหลีใต้สองนัดนี้บ้างซึ่งเรารู้ว่ามันยากมากเพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาเบอร์ต้นๆของเอเชียไปแล้วแล้วยิ่งกองหน้ามีซนฮึงมินที่เรียกว่าระดับโลกอ่ะเออแล้วเราก็ต้องไปแข่งบ้านเขาแล้วก็เขาก็กลับมาแข่งบ้านเรามันก็เลยเป็นนัดที่สำคัญมาก
อืม
ซึ่งเดี๋ยวจะแข่งสองนัดด้วยกัน
อืม ใช่
นัดแรกเกาหลีใต้เจอไทยนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ห้าโมงครึ่งแข่งที่โซล
เออตั๋วที่โซลหกเจ็ดหมื่นใบขายหมดแล้ว
อ่ะ
โอ้
โอ้
ที่ไทยราชมังห้าหมื่นใบเกือบอาทิตย์ที่แล้วขายไปสี่หมื่นกว่าใบวันนี้น่าจะหมดแล้ว
โอ้
โห
โอ้
เออ
เอาแล้วเราอ่ะ
เราเหรอเราก็เปิดดูที่บ้านได้เพราะว่าเราดูในไทยรัฐทีวีสามสิบสอง
ไทยรัฐทีวีสามสิบสอ ง
มีลูกค้าแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังพูดไม่จบรอบแรกคือวันที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาใช่ไหมมีอีกรอบหนึ่งก็คือ
เออ อืม เออ
ยี่สิบหก ไทยเจอเกาหลีใต้ที่ราชมังหนึ่งทุ่มตรง
อ่าครับ
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตั๋วเนี่ยขายหมดแล้วแต่หน้าที่เราชาวไทยทุกคนต้องช่วยกันเชียร์ไทยให้กึกก้องนะคะผ่านไทยรัฐทีวีสามสิบสอง
ครับพ่อ ครับพ่อ
จะดูผ่านหน้าจอทีวีก็ได้แตงโม
ครับ
<laughs> หรือว่าจะดูผ่านเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีก็ได้นะแตงโม
อืม
ครับแล้วก็มา
อันนี้รายการอะไรนี่รายการอะไร
มาดูสรุปผลได้มามาดูวิเคราะห์ได้นะกับรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิง
ยิงในมึงกี่บาทแล้ว โอเคก็
โอเคอ่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบหก นี้มาเชียร์ไทยให้กึกก้องนะคะที่นี่ที่เดียวไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐทีวีสามสิบ
ทีวี
สามสิบสอง
สอ ง
ฟีเวอร์
เพลงอะไร
ฟีเวอร์
คนละรายการ
คนมั่วไปหมดแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวก่อนจะไปเริ่มเล่นกันกรรมการสามท่านเหมือนเดิมวันนี้มีหน้าใหม่หนึ่งคนนะคะคนแรกพี่อูและไอ
เย้
และอีกคนหนึ่ง editor ของเราคือชิน
เย้
เย้ ที่นี่มันตัดหรือเปล่า
อ่ะ ไม่ใช่ไอเป็นคนตัดชิ้นนี้
อ๋อโอเคไอ้ตัดถ้ามันตัดเดี๋ยวมันให้มันเด่นๆเนี่ย
<laughs> รายการเล่าเข้าตะที่หลายๆตอนที่ได้ดูกันเป็นฝีมือชิน
อ่
อ่
ซะส่วนใหญ่
า
า
พวกร็อกพวกอะไรก็ชิน
ใช่แต่ถ้าไมค์ทองขำจะเป็นฝีมือไอซ์
น่ะ
ได้
อ่า
แต่ถ้าเป็นตึก เอส คิว
เจอคนแรก
อีกคนนึง
อ่าโอเคพร้อมไหมนักฟุตบอลทุกท่าน
พร้อม พร้อม
โอเคถ้าพร้อมแล้วไมค์ทองขำฟุตบอลหัวข้อแรกก็คือ
ถ้ากีฬาฟุตบอลเมา
โอเค
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มใน
สามสองหนึ่ง
สามสอง
หนึ่ง
ไป
เหยียดตีน
ทำไมมีบอลตั้งสี่ลูกวะต้องเตะลูกไหนวะ
เอ้ยร้องเพลงเชียร์ทีมชาติดีกว่าฟีฟ่า เพื่ออะไรกัน
เฮ้ยนักฟุตบอลทำผิดเหรอเดี๋ยวแจกใบกัน ใบท่อมไหม
นักบอลสองฝั่งเชิญตรงกลางเดี๋ยวมาโยนหัวก้อยเลือกว่าใครจะเล่นฝั่งไหนนะ อ่ะมา เลือกอะไรหัวหรือก้อยก้อยใช่ป่ะถูกต้อง
เอาวิ่งวิ่งโอ้โหตัดเกมขนาดนี้กรรมการต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเอากรรมการเดินมาแล้วนะหยิบแล้วหยิบใบเอาทำไมชูหนึ่งครั้งมีใบเหลืองสองใบวะเอาแล้วทำไมนักเตะยังไม่ออกจากสนามวะ
นี่คือลูกโทษครั้งสำคัญของเขานะครับถ้าลูกนี้เข้าจะชนะเลยทันทีนะครับนักกีฬามาวางแล้วครับทางนี้
เฮ้ยร้องเพลงเชียร์ซะหน่อยดีกว่าฟีฟ่า
ตอนนี้โมซาร่าหลุดเดียวขึ้นมาแล้วครับฟานไดเข้ามาแย่งบอลโมซาร่าไปได้ครับเอ้ยพวกมึงทีมเดียวกันแย่งกันทำไม
เอาละครับตอนนี้นักเตะกำลังเข้ามาแย่งบอลแล้วนะฮะนักเตะ
กองหน้าฝั่งหนึ่งวิ่งมากองหลังวิ่งตามนะครับโอ้แต่ว่าพยายามวิ่งสุดฤทธิ์แล้ววิ่งสุดฤทธิ์แล้วครับโอ้โอ้ย โอ้ยไม่ทันเลย เอาช่วยกันเล่นหน่อยวิ่งกันไปโค้ชโค้ชทีมเราแข่งวีคหน้าวีคนี้ไม่ใช่ทีมเรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้นี่ทีมกู
ของมึงอยู่นู่น เฮ้ยนี่เนี่ยฟุตบอลเอ้าไม่ใช่ฟุตบอลนี่หว่า
เล่นเมาเหมือนยัง
เมา เมาแล้วอื่นอ่ะ
มันจะแก่เหม็นๆน่ะ
โอ้ยเป็นโกไปด้วยแล้วเมาไปด้วยนี่มันน่าเบื่อจริงๆเลยยืนพักที่เสาหน่อยดีกว่า อุ๊ย เอ้ยดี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  ดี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 
ตอนนี้นะครับธีรศิลป์นะครับส่งลูกให้กับชับปุยนะครับ อืมลูกมา อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สุภชัยใจเด็ดวันนี้มีอาการเมาเมาแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ครับแล้วสุภชัยใจเด็ดยิงเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับสุภชัยใจเด็ดดีใจมากครับโอ้ยเอาไว้พวกเราจะหลองดีกว่าสั่งมาเพิ่มได้เลยสั่งน้ำแข็งสั่งอะไรมาได้แล้วก็อย่าลืมสวัสดีคนดูด้วย
มันยากมันมันมันต้องหลายบทบาท
อืม
เคยแต่เมาไม่เคยเล่นบอล
แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ย
อ๋อลืมเอาใหม่อีกรอบนึง
แต่ระหว่างทำทำไมต้องเอาอีกรอบ
เมื่อกี้บอยอย่างนี้
ปล่อยหาว
เออเออมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเอา
เนี่ย อีกรอบก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิม
เอา
ก็จะเล่าความสำคัญของฟุตบอลนัดนี้
อืม ก็เล่าไปสิ
มึงก็ดูมันดิ
เอาล่ะกีฬาต่อยมวยจะเริ่มขึ้น
คือ นัดนี้เนี่ยเป็นไทยเจอเกาหลีใต้แล้วเกาหลีใต้เจอไทยรู้ป่าวว่านัดที่ไทยเราต้องบินไปแข่งที่เขาอะเราพูดว่าไทยเจอเกาหลีใต้ไม่ได้นะรู้ป่ะต้องพูดว่าเกาหลีใต้เจอไทยแล้วตอนที่เขาบินมาแข่งบ้านเราอะเราพูดว่าเกาหลีใต้เจอไทยไม่ได้ต้องพูดว่าไทยเจอเกาหลีใต้
เออ เราไม่ได้เจอกันหรอกเหรอ <laughs> ฉันคิดไปเองคนเดียวทั้งหมดใช่ไหม
คือ คือ มันเป็นที่รู้กันว่าทีมไหนเป็นเจ้าบ้านอะต้องเอาชื่อทีมนั้นนะขึ้นก่อน
อ๋อ
เหมือนเวลาแต่งงานแล้วต้องเอาชื่อเจ้าสาวขึ้นก่อน
เจ้าสาวขึ้นก่อนนะแบบถ้าเกาหลีใต้เจอไทยอ่ะแปลว่าไม่ได้เล่นที่ไทยแน่ๆเล่นที่เกาหลีใต้ถ้าเกิดอินเดียเจอกับโจร
อ๋อ อ่ะก็เป็น
ก็อินเดียหน้าโจร
อินเดียหน้าโจร
เออ
มึงดูดูหน้ากรรมการ และคนที่ได้คะแนนในหัวข้อถ้ากีฬาฟุตบอลเมาก็คือ
โกลูกสาวของกอ
โอเค
โอเค โอ้ยเป็นโกไปด้วยแล้วเมาไปด้วยเนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆเลยยืนพักที่เสาหน่อยดีกว่า อุ้ย เอ้ยดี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  ดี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  ผมบอกแล้วผมดูบอลเยอะ
แต่ว่าการลูดนี้มันไม่เกี่ยวกับดูบอลเลยนะโอเคและในหัวข้อแรกก็ได้ไปก่อนหนึ่งคำ
โอเค
และในไมค์ทองขำฟุตบอลหัวข้อที่สองก็คือ
ถ้าอุปกรณ์ฟุตบอลพูดได้
โอเค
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 ถ้าพร้อมแล้วเริ่มในสามสองหนึ่งไป
สามสองหนึ่ง
อย่าใช้มือนะอย่าใช้มืออย่าใช้มืออย่าใช้มืออ๋อมึงเป็นโก
ปังโอ้ยโอ้ยกูเป็นคานแท้ๆยิงกูสามรอบแล้วแม่นจังนะมึงอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องแย่งกันข้างนอกมีขายเป็นลูกบอล
อุ้ย อุ้ยอย่าใส่ก้อยครับ
เป็นโกนี่มันสบายจริงๆเลย เฮ้ยบอลมาแล้วบอลมาแล้วโอ้ยบอลมาทางนี้มึงไปทางนั้นทำไมวะ
โอ้ยกลับบ้านสักทีวันนี้เหนื่อยมากเลยมันให้ผมทำอะไรรู้ป่ะไปออกซูเปอร์เทนเจอไอ้น้องนั่นน่ะแม่งเดาะบอลห้าพันทีโอ้โหเดาะอยู่หกชั่วโมง เออดีว่ะเวลาเตะแล้วเข้าโกมันโดนเชือกมันจะไม่ค่อยเจ็บถ้าโดนคานเนี่ยเจ็บมากเลย เอ้าโหน้องพีซูเปอร์เทนมาอีกแล้ว เป็นโอ้ยแม่งล่อแต่คานตุ่ม เป็นโอ้ย
ผมเป็นเตียงพยาบาลมารับนักบอลที่เจ็บครับ อ้าวมึงไม่ได้เจ็บนี่นอนเฉยๆ
เฮ้ยชาติที่แล้วไม่รู้ไปทำกรรมอะไรไว้ชาตินี้เกิดมาเป็นสนับแข้งเหม็นก็เหม็นต้องมารับให้คนอื่น
หน้าที่มันคืออะไรเหรอ
มันอยู่ในถุงเท้าเอาวางไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ถุงเท้ามาปิด
อ๋อ
ต้องอธิบาย เกิดเป็นหญ้าอย่างเราน่าเบื่อจริงๆคนมาย่ำตลอดเลยอุ้ยฝรั่งคนนี้ไม่ได้ใส่กางเกงในโอ้
กรรมการคนนั้นมันทำผิดแล้วอีคนนั้นมันทำผิด เป็นนักหวีดนี่
อะไรวะ อย่าเอากูไปเป่านะอย่าเอากูไปเป่านะปากมึงเหม็นอย่าเอากูไปเป่านะ
เฮ้ยแมสซี่เจมทำอย่างนั้นได้ไงอะเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ใบแดง
อ๋อ อ๋อ เป็นใบแดง โอเค
อันนี้แห้ง
ไม่พูดอันนี้ยากเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ยากอันนี้แห้ง
อ่ะถ้าดูพวกเราแล้วไม่อินก็ไว้ไปดู
ไทยรัฐทีวีสามสิบสอง
ที่เขาบอกว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองนี่คือคือคัดมาสองรอบแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแปลว่าเราผ่านมารอบนึงแล้ว
ใช่พอผ่านอันนี้ไปไปได้จะมีอีกอันนึงถ้าผ่านอีกอันนึงอ่ะรอบสามอ่ะก็เข้าบอลโลกแล้วเออ
เข้าบอลโลกเลย อ่ะ และคนที่ได้หนึ่งคำในหัวข้อถ้าอุปกรณ์ฟุตบอลพูดได้ก็คือ
มุก ไม่ต้องแย่งกันข้างนอกมีขายของเจ๊ป้า
โอเค
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ต้องแย่งกันข้างนอกมีขาย
แล้วเมื่อกี้ขึ้นมาคนแรกอันนี้แห้ง แต่ได้ไปก่อนอีกหนึ่งค
โอเค
โอเค
ำครึ่งทางแล้ว
อ่ะ
หัวข้อที่สามของไมค์ทองขำฟุตบอลก็คือ
ถ้าตลกเขียนพาดหัวข่าว
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มใน สาม สอง หนึ่ง ไป
สุพรรณบทสองเม็ดยาแก้ปวดแจกจ่ายประชาชน
นายกสมาคมฟุตบอลโดนจี้ล่าสุดยังขำอยู่
เมสซี่เจยิงโหดสามนัดเข้าเป้าเต็มๆได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
สะเทือนสนามทีมชาติจีนเอาหมีแพนด้าลงมาเล่นด้วยหนึ่งร้อยตัว
กรรมการเคาะแล้วก๊อกก๊อกก๊อกมีของมาส่งค่ะ
นายกสมาคมฟุตบอลไทยเผยความในใจที่มีต่อสามีตอนนี้ยังรักกันดีอยู่
ท่าเรือคึกสุดขีดนักท่องเที่ยวชาวจีนนับร้อยเต้นกันที่โป๊ะเรือ
คนละท่าเรือเว้ย
บางยีทำสำเร็จขนมเค้กหน้าไหม้ตัดแบ่งประชาชนทั่วไป
เกาหลีใต้มีหนาวหลังกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศว่าเกาหลีใต้ได้เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างสมบูรณ์แล้ว
นักฟุตบอลโหดแทงคนตายล่าสุดเผยยังไม่กล้าแทงคนเป็นๆกลัวโดนแทงกลับ
นักฟุตบอลไทยเจ็บอื้อเจชวดพรรษาฉลูธีรทรเถาะ
โค้ชทีมชาติไทยมาซาดะอิชิอิลั่นเผลอกดหัวใจส่งไปให้น้องใน ไอ จี อุ้ยอุ้ยลั่น
หลังจบเกมไทยแพ้ หนึ่งศูนย์ ซิโก้รับลูกหลังโรงเรียน
สุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยโต้คลื่นอยู่ที่ภูเก็ต
เผยสุพนัทเหมือนตาเมสซี่เจเหมือนยาย
มุกต่อยอด
มอยเปิดใจกับนักข่าวพันกันจนแทบเล่นต่อไม่ได้
สุดอึ้งนักข่าวจี้นักกีฬาไทยไปต่อไม่เป็นนักข่าวบอกลองเรียกแก๊ปดู
โค้ชแมนยูเผยผีแดงน่ากลัวขึ้นแน่นอนเตรียมเล่าให้ฟังใน The Ghost Radio
เมสซี่เจสุดช้ำพบล้มที่โตเกียว
โอ้ย โอ้ย
นักบอลไทยมีหนาวพบถอดเสื้อเล่น
พรีเมียร์ลีกเผยสถิติผู้ชมสูงสุดชื่อเอเลนเยเกอร์สูงกว่าพันเมตร
คนละสูง
อิชิอิเผยนักบอลไทยไม่มีช็อกเลยเอาปากกาเมจิกมาเขียนแทน
หลังแข่งทีมไทยเดือดต้มมาม่าแบ่งกัน คนละชามสองชาม
นักบอลเกาหลีใต้ซึมละลายหายลงไปในทราย
เป็นน้ำเหรอ บอกเลยงานนี้ยาวทีมไทยนั่งวัดขนาดกันในห้อง
ฮือฮาศึกแดงเดือดพบมาดามแป้งเป็นเมน
และตัวใหญ่เลยนะ
ขนลุกทั้งสนามป้าหน้าสนามลั่นไม่ได้เอาของเสียมาขาย
สื่อเวียดนามยืนงงกันทั้งแถวเพราะแปลไทยไม่ออก
กรรมการไทยร้องลั่นโดนเหยียบตีน
ไทยรัฐทีวีสามสิบสองฉายแน่ไทยออกบินไปเจอเกาหลีใต้
รักลูกค้า
พอแล้วออกบินนั้น
โอเค โอเคและคนที่ได้ไปอีกหนึ่งคำในหัวข้อถ้าตลกเขียนพาดหัวข่าวก็คือ
โอ้ นายกสมาคมฟุตบอลโดนจี้ของจริง
นายกสมาคมฟุตบอลโดนจี้ล่าสุดยังขำอยู่
ถามว่าจำได้ไหมจำไม่ได้
โอเคข้อนี้ยังไม่ได้ไปหนึ่งคำ
โอเค
อ่ะหัวข้อที่สี่ไมค์ทองขำฟุตบอลหัวข้อก็คือ
สิ่งที่กรรมการฟุตบอลไม่ควรทำ
โอเค อ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มใน
สามสองหนึ่งไป
อันนี้แหละ
ลูกค้าลูกค้า
ปีดใบแดงครับมันไส้เฉยๆมีอะไรเปล่าไม่ชอบหน้ามึงอ่ะมา
ปีดปวดขี้แป๊บนึง
ปีดปวดฉี่แป๊บนึง
โอ้กรรมการควักออกมาแล้วครับสองใบครับผมปักเข้าไปโอ้โหแปดสองเด้งครับ
ปีดทุกคนมาเต้นแอโรบิกกันก่อน มาตอนนี้นะครับแมสซี่เจมาแล้วนะครับกรรมการวิ่งมาข้างๆครับกรรมการทำอะไรครับ
ติดตามนานแล้วชอบมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับและลูกนี้ ยิงเข้าไปเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงามครับโอ้โห มึงเป็นกรรมการ
โอเคครับตอนนี้คนเจ็บกำลังนอนอยู่นะครับกรรมการวิ่งเข้าไปแล้วครับวิ่งเข้าไปทำอะไรครับโฟนลำโชว์คนเจ็บครับ
ทำไมอ่ะ
ปีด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 ถอยเลยพี่ยาวยาว
เป่ายังไงอ่ะ เป่าไม่เป็นอ่ะ อ้าวเฮียเป่าไม่ออกจริง ปีดฟรีคิกครับฟรีคิกอย่ายืนล้ำกำแพงมานะครับโอ้โหกรรมการแควกแควก
แควกวายแล้วกรรมการคนตายไว้ดิ
มาครับฟรีคิกลูกนี้กรรมการต้องให้นักกีฬาที่เป็นกำแพงออกไปก่อนเดี๋ยวจะมีการฉีดโฟมนะครับ ก็จะเป็นฐานให้ทุกคนต่อยอดขึ้นมาเอง โอ้จานจานทำงี้ไหมจานได้ดูมั้งไหมเนี่ยจานโนประเมศฉันไม่ครูเธอนะพูดจาให้มันดีๆหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจานเสียบขนาดนี้จานไม่เห็นอีกเหรอ เมื่อกี้ดูฝั่งนู้นอยู่อะดูไม่ทัน
โอเคกองหน้าเลี้ยงไว้แล้วครับโอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลยครับผมกรรมการวิ่งตามมาแล้วครับกรรมการวิ่งตามมาแล้วกรรมการแซงไปแล้วครับผมโอ้กรรมการแซงโอ้โหกองหน้าแซงแล้วครับกรรมการไม่ยอมวิ่งแซงกลับครับกองหน้าก็ไม่ยอมวิ่งแซงกรรมการเหมือนกันใครจะเข้าโกกรรมการเข้าไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจานจาน
เฮ้ยซิโก้ล้ำหน้านกหวีดไปไหนนกหวีดไปไหน
ซิโก้ล้ำหน้านี่กี่ปีแล้ววะ
ไก่จัง
สามสอง
หนึ่ง
หมด
ศูนย์หมดเวลาแล้วครับโอ้ยแย่เลยนะครับในรอบนี้
โอเค ครับ
จำอะไรไม่ได้เลย เหมือนเดิม
และผู้ที่ได้ไปอีกหนึ่งคำในหัวข้อสิ่งที่กรรมการไม่ควรทำก็คือ
โอ้ โหจานนี่ฉันเป็นครูเธอนะพูดมันดีๆหน่อยของก้า
โอเค โหจานจานทำงี้ไหมจานได้ดูมั้งไหมเนี่ยจานโนประเมศฉันเป็นครูเธอนะพูดจาให้มันดีๆหน่อย
ตอนไหนวะ
เจ้าตัวยังไม่มั่นใจ
อ่าโอเคหัวข้อที่สี่ก็ได้ไปอีกหนึ่งคำ
โอเค
เฮ้ยก็สองคะแนนแล้วอ่าปอยยังไม่มีคะแนนเจ๊ปามหนึ่งจิ๋วหนึ่งกอสองแสดงว่าข้อนี้กอถ้าไม่เล่นเองกอก็ช่วยปอยกอก็จะชนะ
โอเค อืม อ่า
โอเค
อืม
ช่วยบอยทำไม
ก็ถ้าปอยมีหนึ่งก็
ก็ถ้าบอยได้หนึ่ง
อ๋อ
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งไงอ่า
และไมค์ทองขำฟุตบอลหัวข้อสุดท้ายก็คือ
ทำไมกีฬาฟุตบอลต้องจุดจุดจุด
โอเค
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มในสามสองหนึ่งไป
สามสองหนึ่ง
ทำไมกีฬาฟุตบอลต้องโหม่งอ่ะก็ถ้าโหน่งก็ฮ่าฮ่าโหน่งมาเวล
ทำไมสุพนัทต้องเหมือนตาอ้าวก็ถ้าเหมือนยายน่าจะเป็นผู้หญิงไปหน่อยสิ
ต่อยอดของผม
สุพนัทเหมือนตาเหมือนยายใครเขาเล่นกัน
ทำไมนายกสมาคมต้องมาดามแป้งอ่ะก็เพราะว่าถ้ามาดามฟินมันจะหอมไปหน่อยไง
ทำไมกีฬาฟุตบอลต้องแย่งบอลกันอ่ะถ้าแย่งลูกนิมิตพระก็โกรธอ่ะดิ
ทำไมกรรมการต้องชูใบแดงใบเหลืองอ่ะก็เพราะว่าถ้าชูนิ้วกลางมันหยาบไปหน่อยไง
ทำไมกีฬาฟุตบอลชนะแล้วต้องชูถ้วยอ่ะเคยชูรถแล้วแต่หัวล้านอ่ะ
ทำไมกรรมการต้องชูใบเหลืองอ่ะเพราะกรรมการเคยชูอย่างนี้แล้วนักบอลไม่ได้ยินไง
ทำไมกีฬาฟุตบอลต้องเปิดบอลน่ะเคยเปิดหน้ามึงแล้วมึงไม่พอใจ
แค่คำว่าเปิดหน้าก็ฮาแล้ว
ทำไมนะฟุตบอลต้องแลกเสื้อก็เพราะว่าแลกกางเกงแล้วกรรมการให้ใบแดงอะสิ
ทำไมไทยแลนด์ต้องปูนปูนอ่ะก็เพราะว่าถ้าปีนปีนเดี๋ยวคันหน้าตกใจอะดิ
ทำไมกีฬาฟุตบอลต้องมีผู้รักษาประตูอ่ะก็มีผู้รักษาหน้าต่างแล้วไม่รู้มีไปทำไมอ่ะ
ทำไมนักฟุตบอลหนึ่งทีมต้องมีสิบเอ็ดคนน่ะก็ถ้ามี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนแล้วจะกลายเป็นวันมาฆบูชาไง
ทำไมกรรมการต้องเป็นจานอ่ะก็เพราะเป็นถ้วยเดี๋ยวไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ทำไมนักฟุตบอลต้องจริงจังอ่ะก็เพราะถ้าเป็นชินจังหรือจอมแก่นกันอีกอ่ะทำไมฟุตบอลต้องเตะกันเก้าสิบนาทีอ่ะก็ถ้าเตะกันเก้าล้านนาทีก็ไปเตะกับพ่อไป ทำไมนักฟุตบอลต้องเตะกันเก้าสิบนาทีอ่ะก็ถ้าเตะกันแสนล้านนาทีฉันขอใช้ไปกับเธอดีกว่า
ทำไมนักฟุตบอลต้องเหยียบหญ้าเพราะว่าเคยกินหญ้าแล้วมันเป็นควายไง
ทำไมนักฟุตบอลจบเกมต้องแลกเสื้อกันน่ะก็เคยแลกน้ำลายกันแล้วแต่เมียเขาไม่พอใจอ่ะ
ทำไมตอนนักบอลได้ถ้วยเขาต้องยิ้มทั้งน้ำตาเพราะเขาเคยยิ้มทั้งน้ำลายแล้วมันเหมือนคนบ้าไปเลย
ทำไมโกต้องยืนท่านี้อ่ะก็เพราะว่าถ้ายืนท่านี้มันก็จะดูเบื่อไปหน่อย
ทำไมโรนัลโดต้องดีใจท่านี้อ่ะ ก็ถ้าดีใจท่านี้เหมือนชินจังไปหน่อยสิ ทำไมโรนัลโดเวลาดีใจต้องร้องว่าสู้หนึ่งทีอ่ะเพราะถ้าร้องสู้สู้สองทีมันจะเป็นการให้กำลังใจเพื่อน
ทำไมกีฬาฟุตบอลต้องตีลังกาเตะก็เคยตีลังไก่แล้วไก่มันไล่ตี
ทำไมนักฟุตบอลต้องตีลังกาเตะก็เคยตีหัวพ่อแล้วพ่อไม่พอใจ
ทำไมเวลานักฟุตบอลยิงเข้าดีใจแล้วต้องมองฟ้าก็เพราะว่าถ้ามองอย่างนี้มันจะเหล่ไปหน่อยอะดิ
สามสองหนึ่ง
เย้ ครบแล้วห้าหัวข้อก่อนที่จะประกาศคนที่ได้รับแชมป์ไมค์ทองขำหัวข้อฟุตบอลเตือนกันอีกทีอย่าลืมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เวลา ห้าโมงครึ่งเกาหลีใต้เจอไทยและวันที่ ยี่สิบหก มีนาไทยเจอเกาหลีใต้เวลาหนึ่งทุ่มตรงทั้งหมดทั้งมวลนี้ดูได้ที่ไทยรัฐทีวีสามสิบสองโอเคจะดูผ่านจอทีวีก็ได้หรือดูผ่านเว็บไซต์ก็ได้อย่าลืมมาเชียร์ไทยให้กึกก้องทาง
ไทยรัฐทีวีสามสิบสอง
โอเคและคนที่ได้หนึ่งขำในไมค์ทองขำฟุตบอลหัวข้อทำไมฟุตบอลต้องจุดๆๆก็คือ
มุก ทำไมกีฬาฟุตบอลต้องเปิดบอลนะก็เคยเปิดหน้ามึง
ทำไมกีฬาฟุตบอลต้องเปิดบอลน่ะเคยเปิดหน้ามึงแล้วมึงไม่พอใจ
ดีใจไปด้วย และผู้ชนะคือกอ
เย้
คอยผมให้เหมือนเป็นแชมป์
ดีดีใจแบบฟุตบอลเย้ อะไร ก็จะบอกชื่อนักบอลไทยในครั้งนี้แต่พูดไม่จบให้ช่วยกันเติมว่าเขาชื่ออะไรหรือนามสกุลอะไรสุพนัทเหมือน
อ่า โอเค
ต
ตา
ตา
า
สุภโชคเหมือน
ยาย
ยาย
สุภโชคสาระ
ลูก
คดี
คดี
สุภโชคสารชาติ
อ๋อเหรอโอ้โหยากอ่ะ
เอ อปฏิวัติคำ
ลือ
นั่นเด็กฝึกงานเราปฏิวัติคำ
คำเหลา
ที่บอก
หม่ำไม่ใช่หม่ำ
ปฏิวัติคำ
เดียว
คำเดียวเหรอ
ปฏิวัติคำไหม
เอ้า
เอเลียสดอ
สั้น
สั้น
มุกมันปูไว้เราเล่นอยู่แล้ว
เอเลียสดอ
ยาว
ยาว
เอเลียสดอ
ใหญ่
เอียง
เอเลียสดอล้อ
เราจะพอดอเด็ก
เอเลียสดอเด็ก
สิบขวบ
อันนี้ตลกกว่าคลิปจริงอีก